เวลาที่คนเรามีความสุขหน้าก็จะบานเบอร์นี้เลยค่ะคุณผู้ชม ผู้คนก็จะออกมาปั่นจักรยานกันนะคะ ก็คือสามารถที่จะปั่นจักรยานได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัชพืชบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ขึ้นไปอะค่ะ มีแต่คนมาปั่นจักรยานเล่น ชวนหนุ่มน้อยมาปั่นจักรยาน หนุ่มน้อยก็ไม่ยอมมาค่ะ นัดไม่รู้ว่าถ้าต้นขนาดนี้ต้นใหญ่ขนาดนี้จะต้องปลูกทั้งหมดกี่ปีนะคะ นัดว่าเขาน่าจะแบบประมาณหนึ่งร้อยปีได้นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ สูงใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะมีป้ายบอกไว้นะคะว่าถ้าเราเดินเนี่ยซ้ายขวาเหนือใต้ออกตกเนี่ยจะมีอะไรบ้างของเมืองผังเมืองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีป้ายที่บอกไว้นะคะว่าพื้นที่สวนสาธารณะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่อะค่ะว่าให้ดูว่ามีอะไรบ้างอะค่ะเป็นแผนผังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไป ในส่วนของร้านอาหารของที่สวนสาธารณะ จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสวนสัตว์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีดนตรีกลางสวนค่ะ ตอนนี้นัดเดินออกมาจากในสวนสาธารณะนะคะ ก็จะมาเจอพื้นที่โล่งกว้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะ ผู้คนก็จะมานั่งกินนั่งคุยกัน แล้วก็รับแสงแดดนะคะ แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นส่วนๆ มีบางส่วนที่เป็นสวนสัตว์เล็กๆค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นดนตรีสดนะคะ ผู้คนก็จะนั่งรับแสงแดดเพื่อชมดนตรีสดค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของร้านอาหารนะคะ เขาก็จะนั่งด้านนอกรับแสงแดดกันแบบนี้ค่ะ พอเดินเหนื่อยแล้วก็มาเพิ่มพลังกันนิดหน่อยค่ะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ต้องมาหาอะไรเย็นๆชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชื่นใจดื่มค่ะ พอเดินเที่ยวชมในสวนเหนื่อยๆนะคะ พอออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะมีในโซนของร้านอาหาร แล้วก็มีดนตรีกลางสวนเพราะๆให้รับฟังด้วยค่ะ ฟินสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม พอเดินออกมาแล้วก็จะเจอสถานที่โล่งกว้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำพุมีน้องเป็ดน้องห่านน้องหงส์นะคะ แล้วก็จะมีดนตรีกลางสวนแบบนี้ให้รับชมด้วยค่ะ ผู้คนก็จะมานั่งอารับชมอารับฟังอะค่ะ บางคนก็กางร่มนะคะ เนี่ยค่ะเวลาเวลาที่อากาศดีมีแสงแดดนะคะ ทางอำเภอเขาก็จะจัดให้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนัดคงนั่งเอ่อชมดนตรีที่นี่สักพักใหญ่ๆเลยค่ะ เย็นๆแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ประเทศ Netherlands นะคะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ